โอเคนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ผมก็ นำเสนองานอย่างดีแล้วนะครับเดี๋ยวงานป่าทะเลไว้ทีหลังนะครับผม นะครับ ยังไม่ได้ทำแบบออกมานะครับปลาทะเลนะครับ ชุดปลาทะเลแล้วก็กระต่ายยืนนะครับ ยังรองานจะเข้าไว้นี่นะครับ ส่วนงานที่เรามีก็มีจำพวก กระรอกกระต่ายนะครับ แล้วก็ช้างแล้วก็เป็ดนะครับ แล้วก็ไก่นะครับผม อันนี้เป็นงานออเดอร์หมดเลยนะครับ นี่นะครับ งานออเดอร์เจนาแล้วน้องสโหนสั่งมานะครับ ชุดละ200นะครับ ผมสั่งได้นะครับ200-300นะครับ โอเคนะครับผมแล้วส่วนงานใหม่เรารอก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทำแบบออกมานะครับ แบบกระต่ายก็แบบปลาแล้วก็นกบินนะครับปลาบิน ปลาการ์ตูนบินปลานิโม่ปลาการ์ตูนนะครับ งานก็จะเข้าไว้นี่นะครับรอติดตามเอานะครับ